นี่แก รู้ไหมว่าอัญมณีเม็ดที่หกอยู่ไหน ไม่รู้ครับ คุณธานอส ผมชอบคุณมากเลยครับ คุณคือพระเอกในดวงใจผมเลยอะ แกจะบ้าเหรอ ฉันเป็นตัวร้ายเว้ย ฉันไม่ใช่พระเอกเฮ้ย สวัสดีค่ะยูฮูตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับพี่นิวอีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาทำภารกิจพิเศษกัน นั่นก็คือการมาสร้างตัวละครใหม่ๆนะคะ ใน map Robloxian High School นั่นเอง ซึ่ง map นี้นะคะมันก็จะเป็น map ที่สามารถสร้างตัวละครได้เอง เปลี่ยนรูปร่างได้ตามใจชอบเลยแหละ เอาล่ะวันนี้เราก็จะมาแปลงร่างนะคะ จากตัว noob ตัวนี้นะคะ ให้กลายเป็นจอมวายร้าย ที่ตอนนี้ดังมากๆเลยนะคะ นั่นคือธานอสแห่งอเวนเจอร์นั่นเอง โอ้โห เอาละค่ะ ตอนนี้นะเราก็จะมาทำการเปลี่ยนแปลง noob ตัวนี้นะคะ ให้กลายเป็นเจ้าธานอสนั่นเอง ถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะคะ อยากจะแปลงร่างนะคะ เป็นธานอสเหมือนพี่นิวแล้วก็ให้ดูตามเลยนะว่าทำยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกนะพี่นิวก็จะไปที่นี่เลยค่ะ wearing นั่นเองนะคะ แล้วพี่นิวเนี่ยก็จะไปเลือกที่ body แล้วก็พี่นิวเนี่ยก็จะไปเลือกหัวเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรง head นั่นเองนี่ พี่นิวก็พิมพ์ว่า N A คือไอหัวเนี้ยนะคะ พี่นิวว่ามันลักษณะเหมือนไอหัวเจ้าธานอสที่สุดแล้ว เพราะว่าหัวมันจะเป็นแบบว่าเอ่อรูปไข่นะคะแล้วว่าหัวโตๆนั่นเอง พี่นิวก็ขอเลือกหัวนี้แล้วกันโอเคค่ะ ต่อมานะเราก็จะไปเลือกรูปร่างนะคะของเจ้าธานอสนั่นเองจะเห็นว่าธานอสของเรานะคะ รูปร่างแบบว่าสูงใหญ่มากๆ แล้วก็จะไปเลือกรูปร่างที่มันดูบึกบึนนั่นเองนะคะ ซึ่งรูปร่างของเจ้าธานอสนะคะ ก็จะมีกล้ามนั่นเองนะคะ พี่นิวก็ขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะคะโห รูปของเรานะคะ ดูร่างกายกำยำขึ้นมาเลยทีเดียว ต่อมาอันนี้คือสำคัญมากจะเห็นว่าเจ้าธานอสนะคะ ตัวสีม่วง เอาแหละเราก็จะไปเลือกสีตัวกันนะคะ โอเค ซึ่งสีม่วงเนี่ยมันจะมีหลายเลเวลด้วยกันนะคะ เลเวลนี้ก็โอ้โหพอคลิกเข้ามาก็เป็นสีม่วงแบบธานอสเลยนะคะเนี่ย โอ้โห สีนี้ก็น่าจะใช่นะพี่นิวว่าสีนี้แหละแจ่มมาก แต่ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนนะคะ เราก็มา ปรับระดับสีตรงนี้ได้นะคะ แต่พี่นิวว่าตัวมันประมาณ ประมาณไหนดี อ่ะม่วงม่วงม่วงอ่อนนิดนึง นี่ประมาณนี้แล้วกันนะคะ โอเค อันดับต่อมาเราก็จะมาเลือกรูปร่างของธานอสกันใหม่นะคะ แต่ว่าก็จะเป็นรูปร่างบึกบึนเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมาเลือกตรงนี้เลย scaling นั่นเองนะคะ อยู่ถัดจาก color นั่นเองนะคะ นี่ค่ะเราก็จะมาเลือกกัน ซึ่งธานอสเป็นผู้ชายนะคะ เราก็ต้องเลือกเป็นผู้ชายแมนๆนะคะ ถ้าเกิดเราอยากปรับเปลี่ยนรูปร่างให้มันแบบว่าสูงใหญ่ขึ้นนะคะ เราก็มาที่ Advanced ตรงนี้เลยขั้นสูงนั่นเองนะ นี่ค่ะ อันนี้มันก็จะปรับสเกลหัวนะคะ ให้มันดูใหญ่อย่างเงี้ย นี่ค่ะ หัวธานอสก็จะใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้คือสูง นี่ธานอสก็จะตัวสูงนะคะ แล้วก็เอาตัวสูงๆไปเลยนะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นความกว้างของตัวธานอสนั่นเองนะคะ นี่โอ้โห ดูบึกบึนมากเลยอะเดี๋ยวนะธานอสมันตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วเนี่ย เออพี่นิวว่าประมาณนี้แล้วกันนะ โอ้โห แม่ธานอสของเราดูบึกบึนมาก เอาหัวใหญ่หน่อย เดี๋ยวมันจะดูไม่สมส่วนนะคะ นี่ เราก็ได้รูปร่างธานอสมาแล้วนะคะ โอ้โห ดูแบบ โอ้โห ร่างกายกำยำมาก ตอนนี้รูปของพี่นิวนะคะ กลายเป็นวายร้ายแล้วอะเหมือนมากเหมือนมาก แล้วก็ต่อมานะคะ นั่นคือ นี่เลย เครื่องมือหรือว่าอาวุธของธานอสนั่นเองนะคะ เราก็จะไปทำเครื่องมือหรือว่าอาวุธของธานอส ซึ่งมันจะเป็นถุงมือนะคะ อัญมณีหกอันด้วยกันเอาละค่ะ เราก็จะมาใส่แขนให้กับธานอสกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งพี่นิวได้ลองหาดูแล้วมันจะมีเอ่อคล้ายๆนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนที่สุด แต่ว่าเอาแบบคล้ายๆก่อนละกันนะ นี่ค่ะ ก็ให้เราพิมพ์นะคะ ตามนี้เลยนะคะ E N C H พิมพ์แค่นี้พอนะคะ มันก็จะขึ้นมา คืออันนี้นี่เอง นี่ พี่นิวว่ามันก็ดูคล้ายๆนะ นี่ไง มีปุ่มสำหรับใส่เอ่ออัญมณีด้วยนะ ถึงแม้ว่าเอ่อเกม Roblox ของเรานะคะ จะมีเพียงสี่นิ้วเท่านั้น <laughs> จะเห็นว่าตัวละครนะ โอเค มีแค่สี่นิ้วเท่านั้นนะคะ ไม่เป็นไรก็มันก็จะเหมือนที่สุดเลยนะ พี่นิวว่าอันนี้มันคือแบบมันเหมือนมากอะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ถุงมือมาแล้วนะคะ นี่แค่ดีดนิ้วนะโอ้โหพี่นิวไม่ spoil ดีกว่านะ ถ้าเกิดใครดูแล้วก็อย่าเพิ่ง spoil ใต้คอมเมนต์นะคะ <laughs> อันดับต่อไปนะคะ ให้เราไปที่ pants นั่นเองนะคะ หรือว่าการใส่เสื้อให้กับธานอสนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่นิวจะมาบอกว่าใส่ยังไง อันดับแรกนะคะ ให้เราไปที่ pants แล้วก็ต่อมาก็ไปที่ custom pants นั่นเองนะคะ คือการที่เราจะไปเพิ่มเสื้อมานะคะ โอเค กดตัวบวกตัวนี้เลย เอาละค่ะ อันนี้ก็คือรหัสนะคะ เสื้อของธานอสนั่นเองนะคะ ซึ่งมันเป็นเสื้อที่เหมือนธานอสมากๆเลยนะคะ พี่นิวก็เลยเอารหัสนี้มา ก็ให้น้องๆเนี่ยพิมพ์รหัสตามนี้เลยนะคะ พิมพ์ลงไปนะคะ พอเราพิมพ์ ไอ ดี เสื้อผ้าเสร็จแล้วนะ ต่อมาเราก็จะมากดคำว่า wear หรือว่าใส่นั่นเองนะคะ โอเค นี่เลย เราก็จะได้ชุดธานอสมาแล้วนะคะ โอ้โห เหมือนไหมคะเนี่ย พี่นิวว่าเหมือนมากๆเลยนะคะ โอเค เราก็มาใส่ชุดธานอสกัน นี่ค่ะ เราก็จะได้ชุดธานอสมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ ถ้าเกิดน้องๆนะคะ ใครเจอปัญหาโดยการที่เราเนี่ยใส่เสื้อที่มันเป็น pants ลงไปแล้ว แต่ว่าเสื้อ pants ไม่ยอมโชว์ตรงช่วงบนนะคะ ก็ให้เรามาตรงนี้เลยนะคะนี่ค่ะ wearing ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาติ๊กถูกนะคะ อันนี้ออกไป นี่ค่ะเราก็จะได้เสื้อนะคะ ช่วงบนมาแล้วนะคะ นี่เป็นไง เหมือนธานอสมากๆเลยอะหลังจากที่เราใส่เสื้อให้กับเจ้าธานอสแล้วนะ ต่อมาเราก็จะมาใส่หน้าตาให้กับมันกันนะคะ ซึ่งเราก็ไปคลิกเลือกที่ face เลย พอเรามาคลิกเลือกที่ face นะ เราก็จะมาหาหน้าตาที่มันเหมาะกับเอ่อเจ้าธานอสนะ ซึ่งเจ้าธานอสเนี่ยตรงคางมันนะคะ มันจะเป็นแบบว่ารอยหยักๆอะ่ะ แล้วพี่นิวก็เชื่อว่าหน้าใน Roblox นะคะ มันไม่น่าจะมีแบบนั้นนะคะนี่มันคืออะไรเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็ไม่ใช่อีก เออเอาแบบไหนดีอะที่แบบว่าทำให้หน้าตามันดูเป็นวายร้ายนะคะ อันนี้ดีไหมโอ้โห อันนี้หน้าเหมือนแบบเอ่อธานอสแก่มาแล้วประมาณ แปดสิบ ปีนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่นิวมาลองคลิกเอาหน้า bomb ดิหน้าระเบิด นี่ เดี๋ยวเราเอาหน้าระเบิดดีกว่านะคะ มีสองแบบคือสีดำระเบิดสีดำกับระเบิดสีน้ำตาลนะ เอาระเบิดสีน้ำตาลแล้วกันนะคะ โอเค พี่นิวก็ได้มาแล้วนะ น่าจะมันมันน่าจะเหมือนสุดแล้วนะเพราะว่าฟันมันเหมือนเจ้าธานอสเลยนะคะ เอาละค่ะตอนนี้พี่นิวก็ได้หน้ามาแล้วนะ ต่อมานะคะ เราก็จะไป ดูเอ่อแอนิเมชันกันดีกว่านะคะ นี่ซึ่งในแบบนี้นะคะ มันก็จะมีแอนิเมชันที่เราเลือกด้วย ว่าจะให้เจ้าธานอสของเราเนี่ย แสดงท่าทางยังไง ก็เดี๋ยวดูซิอึ๊บ โอ้โห อันนี้เป็นแบบนินจาเลยอะ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้เอ่อเป็นแบบเอ่อยืนอกผายไหล่ผึ่งนะคะ เฮ้ยอันนี้ก็ให้แบบว่าท่าทางวายร้ายอยู่นะ อันนี้คืออะไรอะแวมไพร์ โอ้โหแวมไพร์อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี ต่อมานะคะ เป็นหมาป่า werewolf นั่นเอง เฮ้ยอันนี้ก็ดีนะ แต่มันไม่ใช่ลักษณะท่าทางของธานอสนะคะ อันนี้เป็นแบบของเล่น เป็นแบบสนุกสนานนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ <laughs> ติงตองนิดนึง ไม่เหมาะเลย อันนี้ก็ เฮ้ยอันนี้เหมาะ อันนี้เหมาะ เอออันนี้เหมาะอยู่เหมาะอยู่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอ่า pirate นะคะ คล้ายๆกับว่าเป็นโจรสลัดนั่นเองอันนี้เป็นซอมบี้ oh my god ธานอสเรากลายเป็นซอมบี้ไปซะแล้ว อันนี้ไม่ดีไม่ดี อันนี้จะเป็นหุ่นยนต์นะคะ อันนี้เป็นการ์ตูน นี่เป็นบ้าบ้า <laughs> ธานอสเป็นตุ๊กแกแล้ว ไม่ดี อันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดี ต่อมา โอ้ อันนี้ อันนี้แบบว่าธานอสเหาะได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสไตลิสต์นะคะโอ้ธานอสเป็นสไตลิสต์ไปแล้ว ไม่เหมาะ อันนี้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ โอ้ธานอสไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่นะคะ ธานอสเป็นวายร้าย อันนี้จะเป็นแบบท่าทางเตะนะคะ เตะแบบ เอ้ย ใครมายุ่ง ใครมายุ่ง เตะเลย เตะเลย อะไรอย่างงี้ เออเดี๋ยวพี่นิวลองคิดดูก่อนว่าจะเอาไหนดี อันนี้ละกันนะคะ โอเคปึ๊บนี่ค่ะเราได้มาแล้วนะคะนี่คือเจ้าธานอสวายร้ายแห่งอเวนเจอร์นั่นเองนะคะ โอ้ เหมือนน่าดูเลยนะคะเนี่ย โอ้ โอ้ my god จากเจ้า noob ตัวน้อยๆนะคะ กลายเป็นเจ้าธานอส โอ้โห นี่เหมือนมากๆ โอเค ตอนนี้เจ้าธานอสนะคะ จะไปตะลุย Robloxian High School กันดีกว่านะ ไม่มีใคร อยู่ที่โรงเรียนนี้เลยเหรอ อะไรกันเนี่ย หรือว่ากลัวธานอสแบบข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าจะรักษาสมดุลให้กับจักรวาลแห่งนี้ <laughs> พวกแก จงตายซะเถอะ สวัสดี พวกแก พวกแกรู้ไหมว่าอัญมณีอยู่ไหน เฮ้ยนั่นนี่ฉันเพิ่งไปดูหนังมาฉันชอบมากๆเลยธานอสน่ะฉันว่าธานอสเป็นพระเอกเลยนะเนี่ย ใช่โอ้ให้ตายเถอะพวกแกธานอสธานอสธานอสฉันเป็นแฟนคลับธานอสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของพวกแกเนี่ยฉันจะมาหาอัญมณีพวกแกมาฟงแฟนคลับอะไรกันเนี่ย ไม่เจออัญมณี สงสัยเราต้องไปโดดร่มเพื่อที่จะหาอัญมณีแล้วกัน ข้าจะรักษาสมดุลให้กับจักรวาลแห่งนี้ เพราะฉะนั้นข้าต้องไปโดดร่ม เฮ้อแค่โดดร่ม มันกระจอกจะตาย ไปละเฮ้ย <laughs> เอออัญมณีอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ทำไมข้าไม่เห็นอัญมณีเลยเนี่ย เออ โอ้โห สูงจังเลยเนี่ยข้าชักหวั่นๆแล้วสิทำไมไม่เห็นมีอัญมณีเลยเนี่ย แสดงว่าโรงเรียนแห่งนี้ไม่ได้เรื่องซะแล้ว ข้าต้องไปหาที่จักรวาลอื่นซะแล้วสิให้ตายเถอะไม่น่ามาเสียเวลาอยู่ที่นี่เลย เอาละค่ะวันนี้นะคะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้พี่นิวก็ได้มาสร้างตัวธานอสนะคะไวร้ายในอเวนเจอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตอนใหม่ล่าสุดของอเวนเจอร์นั่นเอง ถ้าเกิดใครดูแล้วนะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ แต่ว่าอย่า spoil ตอนจบนั่นเองนะคะมันไม่ใช่นิสัยของคนที่ดีเลยนะคะ กับการ spoil ตอนจบนั่นเองนะคะ วันนี้พี่นิวก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะถ้าเกิดใครอยากเป็นธานอสนะคะ ใน Roblox แล้วก็ทำตามพี่นิวนะคะ รับรองคุณจะเจ๋งเลยนะคะใน Roblox นั่นเองเอาละค่ะวันนี้พี่นิวขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะโอ้โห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 โอ้จะถึงพื้นแล้วเนี่ยตายเถอะข้ายังไม่เจออัญมณีสักเม็ดเลยเนี่ย สงสัยต้องไปจักรวาลอื่นซะแล้วน่าเบื่อชะมัดเลย เสียเวลาจริง ๆ นี่ข้ามาอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่มันเหมือนสนามอะไรทุกอย่างสเก็ตบอร์ดหรือเปล่าเนี่ยตายเถอะข้ามาอยู่สนามอะไรเนี่ย เออไหนๆก็มาอยู่สนามสเก็ตบอร์ดแล้วข้าก็ขอลองเล่นสเก็ตบอร์ดหน่อยแล้วกันนะ เฮ้อ ไม่อยากหาแล้วอัญมณีมาเล่นสเก็ตบอร์ดดีกว่าโอ้โห โอ้โหโอ้สนุกเว้ยสนุกจริงโอ้โห